งามๆ จ้า อุ้ย งามแฮงจ้ะพี่น้อง ห้าดอกเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ป๊าด เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง ขางามๆ เห็ดผึ้งเขาจ้ะพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เบิ่งแน่จ้ะ
งานเฮาครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะ พ้อกันในวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 จ้ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะป่าจ้า พิกัดป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอพุนทลิก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่เนาะ
ครับผม
ไปลุ้นนำกันเลยจ้า ลุ้นนำสาวยุ้ยบ่าวในเบิ่งจ้าพี่น้อง
ครับผม มื้อนี้เข้าป่าเป็นมื้อแรกเนาะ
จ้า
เก็บเห็ดครับพี่น้อง หลังจากมื้อสองมื้อของหันเฮาหาอึ่งครับพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปสองสามมื้อครับ จังได้จับเต็มๆ เนาะ
มื้อสามเนาะ
แม่นครับ
อึ่งนี่ก็ต้องท่าฝนจ้ะพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกก็บ่มีเนาะ
ครับผม
ดอกงามๆ จ้า อุ้ย อุ้ย งามแฮงจ้ะ จุ่มงามๆ จ้า อุ้ย ขายาวแฮง ขาใหญ่แฮง อู้ บ่ได้จ้ะ อุ้ย ขา งามๆ จ้า อุ้ย ขา หมกๆ เลย อีกสองดอกจ้า มีแต่ขาใหญ่ๆ เลย สองดอกจ้า โอ้ อุ้ย งามแฮงจ้ะพี่น้อง มันเป็นแดงขาลายเนาะ
แม่นครับ
แดงหน่อยเด้อจ้ะนี่ ดอกจ้า จ้า อุ้ย ดอกใหญ่ๆ แฮงจ้ะพี่น้อง
ดอกนี้ยังงามๆครับเนาะ
พอดีเนาะ
ครับ อยู่นี่อีกครับ
สองเด้อ สอง
สองบ่
แม่น
โอ้ พุ่น
พี่ ขาใหญ่ๆเลย โอ้ย ขาเห็ด แม่จ้ะพี่น้อง ขาใหญ่คักแท้ เอ้ย มีแต่ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ ป๊าด บ่แม่นเผิ้งขานกยูง พี่อีกดอกนะ เบิ่งนี่พี่น้อง ขาเห็ด มา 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 บาดนี้ ห้าดอกจุ่มเดียว
แม่นบ่
แม่นจ้า
เอา เข้าไปเบิ่งครับพี่น้อง
จุ่มนี้ห้าดอกเลยจ้า เอ้ย แนมเห็นไว้เนาะ ท่าแนมนี่เนาะ
แม่นครับ
ห้าดอกเลยเด้อจ้าพี่น้อง
ดอกก็กำลังพอดีเนาะ
จ้ะ อ้าว แฝดตัวนี่ ติดกันเลย อีก
โอ้ บังเนาะดอก
จะให้เบิ่งเดี๋ยวนี้ละ <laughs> ผลจ้ะพี่น้อง
เห็ดป่าหนองเม็กเนาะ
จ้า ป๊าด เบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย
ดอกนี้เนาะ
พี่ ของแท้เพิ่นคือกัน พ่อป้ามีมาทั้งพี่
โอ้ เห็นแต่ไกลเลย
เห็ดแดงเชิงนะจ้า
ขาใหญ่คือกันเนาะ
แม่นจ้ะ เอื้อยเพิ่นที่ละดอกนี่ เบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่งขาเห็ด ดอกงามๆเนาะ
แม่นครับ
ดอกงามๆขาใหญ่ๆจ้า เผึ้งแดงซี่จ้า ขางามๆ จะมันงามคักจ้ะ ฝนแห้ง ได้กินน้ำอิ่มตินี่
เห็นนำเพิ่นดอกหนึ่งก็คือขนาด
เห็นแต่ดอกเนาะ
ได้บ่คุณ
ได้พูน
อ๋อ ยังงามเลยครับ อยู่หกขนาดเนาะ
อ่ะ มาเบิ่งนี่ จังได๋จังใหญ่คักแท้ ผึ้งแดงซี่อีหยังจังใหญ่คักแท้พี่น้อง เบิ่งนำกันจ้ะ โอ้ย ดอกเห็ดเนาะ ได้บ่เนาะดอกนี่ โอ้ย เปื่อย ดอกนี่คิ้วแฮงจ้ะ
แม่ป้ามี
ดอกงามๆจ้ะ
ได้บ่ดอก อีกดอกหนึ่งคือสิบ่ได้
บ่ได้ดอก ลอยออกยามใดเอ้ยเนาะ
รุ่นเดียวกันเนาะ
จ้ะ
ดอกน้อยครับ
ดอกจ้า
หม่องงามหม่องบ่เนาะ
แม่นจ้ะ
หม่องขาใหญ่ขาน้อยครับพี่น้อง
เห็ดผึ้งเขาจ้ะพี่น้อง โอ้ย งามๆ จ้ะพี่ อีกดอกหนึ่ง
นี่เนาะ
จ้ะ
รุ่นใดเลย
<laughs> เอาดอกงามก่อน ลอยออกตอนใดเอ้ยเนาะ ได้บ่นี่ บ่ได้เนาะ
เอาตัวเพิ่นได้นั่นละ
จ้ะ เฮ้ย ขายาวลงสวงจ้ะพี่น้อง
ดอกงามเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่คือหว่างหั้นครับพี่น้อง
พี่อีกดอกหนึ่ง
มีแนวแทะเนาะ จ้ะ ดอก เห็นแต่แวบๆ ครับพี่น้อง
ของแซ่บก็มีแนวกิน ดอกนี้ก็งามคือกัน พูดขา
ได้บ่เนาะ
เห็นแต่ดอกเนาะ อู้ ได้อยู่ดอก นั่น นั่น มีแต่ใหญ่ๆ เนาะ พ่อปามีมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ แต่ว่าคือสิงามอยู่ดอก
ดอกโทนเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
<laughs> แม่ค้างจ้ะ ลูกค้าง ลูกค้าง ลูกแอ่บ่
ลูกแอ่
อู้ งามแฮงจ้ะ
งามครับ
เฮ้ย ขาเนาะ โพดโพขาเห็ดจ้ะพี่น้อง เท่าโปมือพุ้น นี่ก็สิขาใหญ่คือกันละ
เพิ่นใหญ่เนาะ
จ้ะ โอ้ย ขา พี่อีกดอกนึง โอ้ย ดอกนี้งามแท้ โอ้ย ขาเพิ่นพอก็มีเลย ใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง สวยอยู่จ้า แต่หากถืกแทะ
ของแซ่บเนาะ
จ้ะ อีกดอกจ้า บ่อวบแต่ยาวจ้ะ มาบาดนี้ ดอกนี้งามอยู่เนาะ
งามครับ พุ่นได้แม่ป้ามีดอกนึง
ดอกนี้แม่ค้างบ่
แม่ค้างพุ่น ได้บ่
ได้ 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 แกงตื่มกัน
สภาพที่หาครับพี่น้อง ก็สิหาตามป่าซี่ครับ ลางหม่องเพิ่นก็เป็นเห็ดบดดินเนาะ
แม่นจ้ะ
ต่อเนื่องลางหม่องเพิ่นก็เป็นเห็ดผึ้งแดงสีครับ
ลางเทื่อก็ออกนำกันเลยเนาะ
แม่นครับ ตั้งแต่รุ่นใดครับ ได้ขาเพิ่นอยู่ครับ หนึ่งครับ แยกกันไปนะครับ ได้แต่ขาบ่
ดอกก็ได้อยู่น้อย
เบิ่งในแม่ป้าหมีนี่ เห็ดหยังไงเนี่ย
กลางโพนเลยเนาะ
เห็ดหยังเอ้ย
สัมผัส
ดอกใหญ่แฮะ
เห็ดไข่
เห็ดไข่บ่
แม่น โอ้ย หอม ดอกเดียวปนอิ่ม
ออกจากป่าซี่ครับพี่น้อง เลาะเบิ่งเห็ดบดเนาะ
จ้ะ
ขอนสีครับ
อุ้ย ปาด พี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะ ขอนสีเด้อจ้ะนี่
งามเนาะ
แม่นจ้ะ พี่แม่นเนาะ เอาเก็บเลยเนาะ
อ่ะ เก็บเลยแม่ป้าหมี
ขอนสีจ้า
แม่นสิได้ขึ้นไปเบิ่งเห็ดขอนแคนหรือบ่แม่ป้าหมี
คืออยู่ ดอกพอดีเลยจ้ะพี่น้อง ดอกพอดีเลยจ้า ขอนสีสิออกก่อน พ่อปามี ขอนแคนหินนั่นบ่ออกง่ายดอก เพราะว่าฝนแฮงเด้รอบนี้
ซุ่มแฮงเนาะ
ซุ่มแฮงบ่ออกง่ายเด้ พีก ไปพี่น้อง เอา สิได้เลาะเบิ่งเห็ดบดขอนสีได้เนาะบาดนี้เนาะ
แม่นครับ
พีกเนาะ โอ้ย เห็ดงาเลยจ้ะ มื้อนี้ลืมหมวกพ่อปามีเอ้ย บ่ได้หนูน้อยหมวกแดงมานำเลยมื้อนี้ ได้แต่หนูน้อยหมวกแดงบ่ได้เลย ขอนยืนจ้ะบัดนี้ เห็ดบดนี่ ขอนสีนี่ออกหลายรอบเลยเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าฝนตกแล้วเพิ่นก็ห่างไปจ้ะพี่น้อง
ตัวนี้ลำต้นเพิ่นเนาะ
จ้ะ โอ้ดอกหนาเด้อนี่ ฝนก็บ่แม่นว่าสิต่อเนื่องแฮงเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยเฮ็ดให้เห็ดบดเกิดดีจ้ะ
น้ำงาพุ่นเนาะ
จ้ะ เห็ดบดขอนซี่จ้า
ดอกบางเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดน้ำฝนครับ
แค่แม่นว่าฝนต่อเนื่องเลยนี่ก็สิบ่ออกได้เห็ดบดเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับเป็นซุ่มครับพี่น้อง ครับผมหลังจากที่มานำเบิ่งเห็ดบดครับพี่น้อง นำอยู่หลายขอนครับได้เก็บแต่ขอนหนึ่งสองขอนครับพี่น้อง เอาได้เวลากลับบ้านครับ เบิ่งผลงานกับแม่ป้ามีครับ
จ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะป่าหาเห็ดจ้ะพี่น้อง ก็สิได้เป็นเห็ดผึ้งแดงซี่จ้ะเห็ดผึ้งเขาแล้วก็มาได้เห็ดบดขอนซี่เนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
เบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า
ผลงานเฮาครับพี่น้อง
เต็มตาเนาะ
ครับผมส่วนมากก็เป็นเห็ดผึ้งแดงซี่ครับพี่น้อง
เพราะว่า จ้ะแต่ว่าดอกใหญ่เนาะ
ครับผม
ดอกน้อยก็บ่หลายจ้ะพี่น้องน้อยแบบเป็นหัวไม่ขีดก็บ่มีเนาะ ก็ได้
บ่เห็นดอกซ้อนเพิ่นครับพี่น้อง
จ้ะได้เห็ดผึ้งเขา
ห่างเนาะ
จ้ะเห็ดผึ้งเขาสองดอกแล้วก็เห็ดบดจ้าเห็ดเฮาสามชนิดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ ครับผมมื้อนี้เฮาก็ได้เข้าป่าหาเห็ดมื้อแรกครับพี่น้องก็มันเป็นเห็ดผึ้งแดงซี่ส่วนมากครับก็ได้เห็ดบดคอนแน่เนาะ
จ้ะ เห็ดผึ้งเขาสองดอกจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งแดงซี่ก็ดอกใหญ่เนาะ
แม่นครับ
ก็ได้เต็มตาจ้ะพี่น้องเพราะว่าเป็นเห็ดดอกใหญ่เนาะ จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า